สบายดีพี่น้อง
ฝีมือฉันทำล้วนๆทำด้วยแบบรูปแบบ
นะเอา
สบายดีสมองสุบอนเด้อ
สบายดีนะทุกคน
สองสาม
สบายดี
สบายดีเด้อทุกคน
มาเด้อมากินปลาเผานำกันเด้อ
วันนี้เป็นวันเกิดของบ่าวแม็กพี่น้องเลย
เอาแม็กพี่น้อง
ก็เลยจัดงานให้เพิ่น
นี่ใส่
ฝีมือน้ำเหนียวนะฮะนะ
อะไรกัน
เป่ามากุ้งจนบ่มีลมในท้อง
นี่นี่นี่
<laughs>
ก็มี
บวยฝ่า
บางสู
เบิ่ง
วะ
มันเป่าก็ได้
เบิ่ง
เออไปหูใหม่
บางสูก็ได้บางสู
เอาอะไรๆหูใหม่
จับหนวดอยู่ล่ะ
นี่คือว่านี่ทิ้งทิ้งอ่ะทิ้งไว้ก่อนบ่ แล้วก็ทิ้งอ่ะ
จับหนวดดู
ก็ทิ้งนี้ เออ
โมเมนต์จับอันนี้ขึ้นนี่เออ นั่นแหละ Happy birthday เด้อบอกแม็กเด้อ
สบายดีพี่น้อง
ไปร้อยไปเทือกบานเลยไปเทือกบานให้เขาน้ำเบาลุงแม็กไว้ เทือกบานนี่เร็ว
สูบมันลงไว้
อ่ะอ่ะลุงถ่ายรูปให้เร็ว เร็ว
บอลไปถึงกระทะเอาได้
คิดท่าใหม่เนี่ย
เอา
ปะ
ทิศทาง
เออเข้าไปลุงแม็กเลย
ท่าอย่างชีดู
ฮะ
เข้าไปเออ
เอาแจ๊ะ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 
เออนั่นแหละ ปลาเผาพี่น้องเลย
โอ้แม็กมึงใส่หนวดป่ะนะ
อะไรบ่ท่าแรกว่าเอาโลเว้ย ถ้าเรื่องได้
เฮ้ยเจ้าคือพันหน่อย
แต่ยังเนี้ยหาบ่ท่าได้มุมได้มันชอบมันชอบ
ไอ้นะ พอจ่อยสบายดียังเลย
เนาะ
สวัสดีพี่น้องรับซองพี่น้อง
อืมมาเสี่ยวพี่น้องเลย
เสียวค่ะรับซองค่ะ
มาทางเพื่อนเด้อพี่น้องเด้อทำไม
เหนื่อย เหนื่อย แรงทายไหม
น้ำจิ้มมาท่านละปรุงทุกคนพากันไปกินก่อน
เพราะแซ่บเยอะ อะไรเอาไม่ได้แม่ปลาน่ะเบิดละ
พากันไปปรุงใหม่บางได้เนี่ยบอกว่าว้ายน้ำจิ้มมาท่านละปรุงมาท่าน
ทางนอกก็มีอีกวงหนึ่งพี่น้องเดี๋ยวกันที่เราไปเบิ่ง
บอกประท่านอยู่เอ้ยบอกกันนะ กินไปเบิด
นั่นแหละพี่น้องเอ้ยทางนอกก็มี เบิดแล้วปลาน่ะ
หมดแล้ว
อะไรปลาสี่โตพี่วะ
ไปกับบ้านกิน บ่แม่กินเบิดแล้วแล้วตัวนึง เอาเข้าให้เลยซะตัวนึง เราถามหมูเราเด้
หมอบิ๊กมากินข้าวเต้า
หมูเราบ่ทันมาครบ
ไป
เลย
บอกแม็กนะ
โดย
เออ
หมูเราบ่ทันมาครบเราอะ เขาบอกแม่นบ่ทันมา
มันเหลือมันมันจากโตสับปลาน่ะ
สี่
สี่โต
สี่อย่ามาซองเลยดิ
อืม เออมาอีกตัวหนึ่งทางในไว้
ทันระยะแล้ว
ทะเลย่าง
ยัง
โอ้ย ย่างเอ้ย แซ่บอยูเทิร์น
แซ่บแซ่บแซ่บ
เออ
แซ่บกากเว้ย
อันนี้เด้
โอ้ยต้มสีแซ่บแล้วก็ได้จ้องหนาผู้สาวกินจ้องหนาเลยนะแซ่บไปดิ
เอาเทิร์นเอาแซ่บอีหยังแม่
เก็บผักบุ้งมาเก็บผักบุ้งข้างนอก
เออ
มามาค่ะ
หอยคอนตีมายังนี่
นะมันกินมาก มันแซ่บแน่หนาผู้สาวแซ่บเลย
มันตีนะเจ้านะเอามาตอกกันนะ
อ๋อ
มันไปอยู่นะ
แซ่บเลย
วันเกิดสามีวันเกิด
ขอบใจเอื่อยหลายๆเด้ออยู่ทางอเมริกาเนาะเอ๋ยพรแล้วก็ไอโกเนาะที่จัดวันเกิดให้น้องแม็กเนาะพี่น้องขอบใจหลายๆเพิ่นได้ก็ได้ฝากเงินมาสามร้อยดอลลาร์เนาะพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ป้าวันเกิดถ้าเว้นมีใครไม่ผ่านมาให้ <laughs> มือนี่บ่ต้องจัดมันวันเกิดมือ
ไม่ใช่แต่กินดีกว่าคอแห้งเด้
อ่ะเฮ้ยจอดรถไปใช่ป่ะ เอ๊ะ
สนางกับอีพอเอ้ยสนางอีพอสนางบะมุงนะบ่อยู่พี่น้องเอ้ย
ไปเอารถทานนั้นเบิดแหละไปเอารถไปเอาในตะกี้ไพ่นะ
อะไรดังไฟแล้ว
เจ้าตัวเจ้าตัวมันบ่นะ
เออ หมู่จะมาจากคนเจ้าของมันเกิด
หากับคนเดียว
มาจากคนล่ะ
หากับมาคนเดียว
เออ
เขาแต่ละมา
ให้มาคนเดียว
เขาประมาณห้าโมงครึ่ง
ตอนนี้จังโมงล่ะตอนนี้หาโมง
ห้าโมงตรง
อืมนี่นะมาอีกคนหนึ่ง
นี่เออเปิดมาแม็กตั้งแต่
เอ้ยไพ่นะแม็ก
มู
โม
ล่าง
ฮะ
ฮะ
โมวะน่ะ
อืม
เออเอาหาตังค์ให้หนูดังนะแม่ซะ
ตั้งเบิดเลย
อืม
แก้วบ่ฮะ
เอามานั่งพี่มานั่งพี่มานั่งรถมานั่ง
แก้ว
มานั่งฟังพี่
เออก็เอามาเรืออยู่สองแก้ว
เออ เออมานั่งมานั่งมานั่ง
นี่เราแก้แก้วฝาก
ให้หมดแล้วนั่ง
เออ
เอาตังค์มานั่งที่ตัว
เออไปได้ไหมโมนี่
คนแนวนี้
เออ
เราเคินเด้เฮ้ย
เออนี่เหรอ
เอาเนี่ยเดี๋ยวเราใช่ไหม
เอออันนั้นย่างปลาให้หมูกินเด้อขนมขนมหมูก็ได้นี่บ่ละ
เรียกกำลังต่อไฟอยู่
เออ
ไฟทาติด
ให้เอิ้นมันอยู่ทางไหน
ตัวเดียวครับไม่ใช่หมูตัวนะ
บ่มีนะ
หมูผู้หญิงไหน
อืมบ่มีหมู่ผู้หญิง
เอ อบอกแม่เรายังไม่หมูเนาะ
เอ้าบ่คบหมู่ผู้หญิงนะ
อันนั้นหมูหรือยังบอกดู
อืม
หมูหรือยังบอกแม่ฮะผู้สาวหรือหมูมัน
อันอันนั้นก็หมู่บ่แม็กเนาะ
เป็นผู้สาวหรอ
บ่แม่น
เฮ้ยมึงจะ
อ้ำก็ได้บักไอ้
เออ
บ่ได้อ้ำนะ แท้ๆกะลีนะ
เอ้ย
แค่ปิดบังอยู่ซื่อบ่
สู้นี่ปิดบังซอยกันนะสู้นี่
เอาเล่นเกมมากันเนาะ เออแสดงว่ายันลงแรกบ่ถือกันแน่นอนนี่กันแน่นี่ไปปิดบังนี่
โอ้ลินเกมกันแล้วปิดบังกันเลย
อืม เป็นคาแรคเตอร์
เป็นงานวันเกิดเล็กๆน้อยๆพี่น้อง
ชอบอันแม่อันเกมแล้วยังโจ้จังสกนะ
โจเป็นขายโจยังพื้นเล็ดหน่อย
หมอไปหาหมอบอกคือจะบอกมือวางไง
เสียอยู่หันมันนะปลานะ
จากแล้วบ่ท่านได้กินทำได้ปลา
อะไร บริการกินครับ
เนอะ
กินเบื่อ
ไม่แต่ก็เจ้าแขหัวมันอยู่
โอเคเนี่ยมึงเป็นคนย่างนี่ว่าแม่นบ่
บ่ได้ครับเมื่อ
โอน
บ่เวกบ่
มีคนย่างหัวเป็นคนกิน
เมื่อหนึ่งเข่าดิ
เออ เออ
ขนาดน้ำจิ้มบ่ทันปรุงก็ยังเขาจะเอาไปกินก่อนเลยเบิดเลยยังวะบ่ได้ทันยังวะ
เอาเบิ่งซีน้ำจิ้มก่อนกู
ปลาไม่ใช่ปะ จากต้นปลาไปเนี่ย เนี่ยปลาไม่ใช่
เออเผ็ด
กูโจแนวได้เหรอ
หักแซ่บดีว่ะ
ปรุงใหม่ดิตะกี้ว่าได้ปรุงให้เจ้ากินยังแซ่บเบิดปลาเป็นโต
ท่านได้ปรุง
เออมันมาใส่แท่นเจ้าของมันเกิดใส่อันโจกก่อนโจ
แซ่บแซ่บพี่น้อง
อาจารย์
หนามันแตก
เดี๋ยวให้จอยแล้วจอยนี่จะเป็นเจ้าของเจ้าของวันเกิดเลยเด้อเนี่ย
ว่า
ใช่ค่ะ
Happy birthday to you
เออไปเอาน้ำแม่เจ้าน่ะเลย
บ่ได้บ่ได้พี่น้องไอ้สาวจอยนี่มีแต่หลักจากปั๊มบ่อเทิร์นเนาะไปย่างไปหาเฮือนบ่อเทิร์นไปกุมปั๊มบ่อเทิร์นอยู่ห้องอยู่ห้องนอน
ว้าวค่ะ ฉันไม่กินเบียร์
บ่อเทิร์นกำลังเบิ่ง TikTok อยู่ครับ เทิร์น ซอยแล้ว
ให้บาทกินตาล
เฮานี่นะหมากตาจอตาดีกว่าตา
โอ้ยบาทกินตาล แต่เกาลุงหนุ่มอยู่ห่วยแล้ว
ตาผู้ชายก็ยังหมากดูเจ๊เจ๊เลย
ปลากันแล้วแต่หัวพี่น้องไอ้บัดนี้ น้ำจิ้มแซ่บดีป้า
โคตรแซ่บพี่น้อง
ผักเผ็ดนะฮะ
อยากมา
เอาภาษา นั่นน่ะกันมาขนาด ปรุงไปทันแล้วเขาจะไปกินเขาจะว่าแซ่บแซ่บ
อืม
แต่ยังมันใส่บักนาวใส่ยังสั่ง
ถ้าละมัวแต่ปลาบักกุ้ง หันออกไปหันออกไปแล้ว
อันนั้นพูดแต่ว่า Happy Birthday นะพี่น้องแต่ไก่เดาเอานะนะแต่ไก่อ่านบ่เป็นดอก
เอาเทิร์นก็ยังมีวันเกิดด้วย
บ่
อืมเมื่อจัดเลย
อากจัดเทถ้าเกิดวันใดเนี่ยเออตัด
เออ
มือวันที่สิบแปด
ที่แปดถ้าก็ตัดไปเลยเออ
เออ
บ่มีเงินเลย
แล้วพี่น้องเนาะสอนไปเนาะ
เออ
งัวก็มาเสียจังหวะก็งัวบ่เสียจังหวะได้ขายงวดจัดวันเกิด
เด้หน้ายังบ่ทันเสียนะ
อ่า
เออ
ขายหน้าแล้ว
บอกแล้ว บอกแล้วนาเนี่ยเว้ย ของอยู่ของกินเว้ยขายหน้ามันบ่มีอันเดียวจะกินแล้วขนาดนี้
มามามาคอแห้งเลย
เจ๊สุขเสียเออ
ใส่แก้วอัน
ปงลงเลย
ใส่แก้วนั่งนานนะ
แก้มนาบ่มีอีกแล้วถ้าบ่ไปเอามาอีก
เออ ไปนั่งหมู่เพิ่นแล้วเนาะหมู่เพิ่นซะหน้าอยู่เนาะเนาะหมู่เพิ่น อ้าวออกปากเลยเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย
คบกันมาได้ประมาณสามปีแล้วเนาะ
ตั้งแต่อยู่ป สี่มั้ง
ตั้งแต่อยู่ป สี่
เขาแซวกัน
ก็บ่าวแม็กนะ
ตะลอนตะลอนอยู่วะ
ไปโรงเรียนกับสอนท่า
มันกับผมมีภาพย้อนยุคเนี่ยเนาะ
อะไรลืมพี่น้องพี่น้องกินได้น่ะเขาจ่อย
ฮะ
บักเสี่ยว
อ่าบริพี่น้องลืมห้องพี่น้อง
โอ้ย
เอ้าลืมหอมพี่น้อง
ขอโทษพี่น้องเอ้ยอืมลืมลืมห้องซะ
มาเด้อพี่น้องเด้อยังมีอยู่ยังย่างอยู่พี่น้องกำลังย่าง ยังอยู่สองโตพี่น้อง
อย่ามอยของอันนี้บอกบอกแม็กบอกหมูบอกแม็กยังบ่ทันมาอยู่เลย
อืม เออ เสียงแว่วๆหน่อยนี่นะเสียงผู้เดียวนี่แหละ แล้วมันเห็นอีหยัง เสียงดังอยู่เอาเอาอยู่ แล้วพี่น้องเจ้าของวันเกิดเพิ่นมาอยู่พี่ แต่งโต๊ะทำนี้
ไม่ยัง ฮะ
แต่งโต๊ะทำนี้บ่หล่อแล้วบ่นี่
ยังก็เจ๋งแต่ละอาบน้ำแต่ละยังซ้ำ
เออ กา บอกขอบใจเอื้อยกับอ้ายเลยนะอีกครั้งนึงอืม
อืมก็ขอบขอขอบใจอีกครั้งหนึ่งเนาะที่จัดงานวันเกิดให้เนาะอ้ายเอื้อยทางอเมริกาเนาะ
อืม
ขอให้เอื้อยมีสุขภาพเข้มแข็งแข็งแรงเด้ออายุมั่นขวัญยืนร่ำรวยร่ำรวย
ถ่ายถ่ายรูปไปนั่นไอ้ไก่
ปลาซูนี่คนละปีบ่ปีเดียวกันบ่นี่
อืม
อืม
เฮาเกิดก่อนอีก
เกิดก่อน
บ่เอ
อืม
อ
เฮาเกิดทีหลังเฮาสิบหกสิบเจ็ดปีนี่แหละ
เพื่อนกินยังสำ
จักมันกินหยังกินควายบ่
<laughs>
ใหญ่ไว้อะ ตะกี้บ่ได้ใหญ่ปาน
อืม
แต่เก่าแม็กได้สูงกว่าเฮา
บ่
เออ
อืม แสดงว่ามันอันน่ะบักแม็กมันบ่ได้กินควายเลยเหรอ <laughs> เออ โอเคพี่น้องสันพอกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับ ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามด้วยเด้อ
ดีเด้อพี่น้อง
บ๊ายบาย